บ่ว่ากัน
เขาลืมมองนะ
เกี่ยวเขากันหมดเลย เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาเขาสวนสนามกัน
ผมตัวสนาม
ไหวกันก็คืออย่าง
มันบุยเบิดแล้วนี่ต่อไปมันก็เซาแล้วนี่มันมีแค่นี้ แต่ว่าญี่ปุ่นก็สวนอยู่ได้ยังอ่ะ แต่ว่าถือว่าบ่เกี่ยวยากเด้นี่ซ้ำนี่สำหรับข่อยเด้นี่
เมื่อเราบอกย่ายสองงานนี่ก็เบิดแม่นบ่นี่
อืม
แม่นบ่
ฮะ
งานนี่ก็แล้วบ่
แล้วแล้ว
เบิดแล้วมีข้างหลังอีกบ่
ฮะ
ข้างหลังอันเด้
ข้างหลังนี่
เออ
ไม่ใช่สองเถ่าอันเฮ็ดแล้วสิเอารถเกี่ยว
คุณแม่ ป้ายาคุณแม่
บ่บ่เล็มดอกว่าแหละ
หาหนูซะ
มาละเดี๋ยวอัน แต่มีคนเล็มเดี๋ยวยายดังเล็มเหมือนคนไม่ให้ออกว่าเล็มเอา
ไม่ออกเพื่อนคนไม่ออกสิฟ้าตัดอยู่บ่ได้นี่ ผ้าบ่ได้กัน
ที่สอง
โอ้ย
อีกเป็นอาทิตย์ผลบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
นี่ยี่สิบห้าเลยใหญ่
นี่ยี่สิบห้าอีกอาทิตย์นึงมีสามสิบเอ็ดบ่
เดี๋ยวนะบ่มีเด้
สามสิบเอ็ดบ่
บ่มีเด้
มันมีแต่เจ็ดมือ มีแต่แปดมือ
เกี่ยวเข่าขอบ เกี่ยวแล้วมัดได้เลยเด้อนี่
เกี่ยวขอโลกต้องลบต้องขอบ
ตาย เกี่ยวแล้วมัดเลยเนาะยาย
มัดเลย
โอ้ยขอบคัก เกือบบ่แก่ นี่ตัวมันแก่ให้นี่ หญ้าหลาย
ขอบไร ของไปใส่
เนี่ยเจ้าของหายรีบไปเลยวะ
ของมาใส่ไก่
โอ้ยาย
คนยังหน่อยยังหาย
เออ
อีเดือนน่ะ
ข้าจะเกี่ยวเขาก็ได้เบิ่งกันแล้วเขาหายไปตะหึง
เพราะว่าหลานก็ไม่เห็นกินเลย ถ้าหลานจะเอามาที่อยาก
อีกสักสองชั่วโมงก็แล้วนะนี่ เอาใหญ่เนาะ
แล้วบ่แล้วสวยก็แล้วบาย
บอดาวมันแล้วเขากินข้าวแล้วก็แล้วเลยแล้วบัดนี้ ขี้คร้านลงอีก ถ้าได้ขึ้นแล้วขึ้นเลยเด้
มัดเขาวะ
บ่ลงได้เจ้
มัดเขาได้ปะยำแรง
บ่ได้ยาย
กรอบ
กอบ
แห้ง
เจ็บมือ
อันนี้มันบ่แห้งเนาะ
ประมาณยามมื้อเช้าเนาะ
ขมัดย่ำหมอกลง เออแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เจ้าไอหมอแค่เจ้า เจ้า เฮ้เฮ้ เอาฮานี่ละมาฟังทางนี้ เอาฮานี่ละมาฟังทางนี้ มาฟังเรื่องของแม่ใหญ่สี
แล้วแล้ว
สาวผู้ดีชื่อว่าเชอรี เป็นลูกสาวของแม่ใหญ่สีพออีหลีชื่อว่าลุงมี
สี
ไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรี สาวเชอรี่เธอไปขาย ผัดหมี่ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างกะมี
แล้วแล้ววันนี้แล้ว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 
หลายปีได้ไปพ้อกับบ่าววิลลี่ เป็นฝรั่งสูงยาวเขาดี ส่วนบ้านเกิดอยู่เมืองซิดนีย์ได้มาพ้อกับสาวเชอรี่บ่าววิลลี่เลยชวนไป เป็นบัดดี ดีนางดี ดีนางดี
อ้าว
ดีนางดี ดีดีนางดี
ข้าวฮะ กินข้าวกับตำหูโอ้ยหมกปลาเหมือนว่านี่แซ่บ
เดี๋ยวมันอุ่น
ม่วนไปทางเขาเราบ่สู
บ่ละอากาศหนาว
ไปทางใดดอก
โอนตำบักหุ่งนี่เป็นไง
โอ้ยมีแต่น้ำ
เอ้ย หมกหม้อปลานี่เมื่อวานสุดยอดเลย
อยากอยู่แต่ว่าลูกกันหัวแต่นอนเดี๋ยวนี้
วันนี้ก็ตำบักหุงนะจ๊ะอันนี้คือ โอ้ปิ้งซีนหยาบ
เป็นอ้วนเลย
หยาบเป็นตะไหน
โอ้ยคันคายขนาดไหม
มันหยาบ
มันไปห่อหยานั่นไหม
ยายกินไม่ได้หรอกมันหยาบ
มาอุ่นเอา
อันเนี้ย
ยายอันนี้ไหมปักไหม
ต้องเฮ็ดแบบใหม่ต้อง
ซอย
บ่ต้องปิ้งชิ้นใหญ่ๆน่ะ
แล้วก็มาซอย
แล้วก็ค่อยมาซอยสไลด์บางๆ มันจั่งค่อยสิกินได้ ถ้าเฮ็ดแบบเนี้ยกินบ่ได้
โอ้ย
เออ
แมงวันแหม่
มันบ่สุกตีนางเอ้ย
เฮ็ดบ่เป็น
เพียงใหญ่มันก็บ่สุกตี
สุกก็ไฟอ่อนๆใจเย็นๆ ผู้ใดว่าปิ้งไฟร้อนเนาะปิ้งเนื้อปิ้งหมู
มื้อนี้ล่ะสิได้กิน
เอาเพจเด้อมาแรงเด้อ
เอาสิเฮ็ดให้กินมื้อเช้านี้บ่มีเวลาเฮ็ดให้กิน
มื้อนี้มีเวลาเต็มที่เฮ็ดเลย
มื้อนี้มีเวลาเต็มที่แล้วนี่ อยากกินหยังก็สั่งมาบัดนี้
เฮ็ดขนมเสร็จได้บัดนี้เนาะ
เกี่ยวข้าวแล้ว
อยากเฮ็ดข้าวปุ้นเดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวปุ้นสิพาข้าวปุ้นมาใหญ่เนาะ
อยากน้ำเกี๊ยวเขาเนี่ย
อืม
กินข้าวปุ้นนำกันเนาะ
เขาเขากันเนี่ย
กินอยู่
ปลาทูเข่งหนึ่งตำมะโลกโปกเปนี่แซ่บ
ยายบ่ปานใดดอกข้าวปุ้นข้าวเปิ้นก็ได้
น้ำยาขนมเส้นน่ะ
กินอยู่กินไปซะนั้น
เออ กินผักหลายๆแซ่บไปใหญ่
อืม
มันจะแซ่บมันจะนัวอยู่นะ
แล้วเมื่อแรงเราไปตลาดแดงกันไหม
เพราะแมลงขอพักผ่อนก่อนเถอะ
เออแค่เซ
แมลงนี่ <laughs> กี่คาน
มื้ออื่นเช้าก็สิได้อันกู้เขาแต่เช้า
เออกู้เขาแล้วยำแรงกับขนเขา มาของ
คนไปใส่ละ
ผีเด้อของผีเด้อ
เอาอีแต๊กนี่เนาะ
แล้วก็มาตีเอาเอาแต่แนวมัน
มันหยาบแห้งบ่
ตัวที่สีก็สีตัวที่ตีก็ตี ตีเอาแนวก็ตีเอา
เอาผ้า เอาผ้าไปใส่รถอีแต๊กแล้วก็หอบขึ้นหอบขึ้นบ่ต้องย้านมันหล่นเนาะยายเนาะ
อืมผ่าปูเลย
อืมบัดนี้ก็
แบกใส่แบกใส่เลย
อืมบัดนี้ก็เอามาไว้นี่ก็ผ้าปูก็บ่ต้องย้านหล่นเลย
แต่ว่าบ่มาแบกช่วยเด้อจ้ะ
ถอนก้อนมันต้องถอนก้อนถอนขึ้นใส่ขึ้นแค่นะ
มัดก็บ่มัดช่วยเด้อ
บ่ต้องท่อนดอกรถแล่นรถ จับใส่จับใส่เลย
แล่นโลดจังใดเดี๋ยวนี้
อืม
แตกไหม
มันก็ต้องถอนคือเก่ามันสิมัน
เอาเอารถแล่นไปเก็บใส่เก็บใส่เลยแม่
เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่เนาะ
แม่นอยู่ไม่เฮ็ดไรแถวไร
อืม
เอารถถอยหลังเลย
โอ้ คือเหนียวแท้
มันเด็ดขาดโลดบ่
หุงข้าวแต่ว่าเนี่ยนี่ยังมื้อแลง
บ่พูดดอก
บูดบ่อีมันสอดได้อุ่นบ่
บ่
เนี่ย
อุ่นกับหยังอากาศมันเย็น
โอ้ยเป็นตอนเป็นตอนอยู่เบียวเขาไปบ่ายเมื่อเช้านี่ ยายมากินยายก็ยังว่ามันเป็นวุ้นอยู่
เก้าโมงแล้วย้ายมากิน
เออมันก็เป็น
มันยังเป็นวุ่นอยู่
เย็นไง
อืม
อากาศมันเย็นแฮง
มาที่ไหนนั่งมาที่ไหน
พ่อใหญ่อันหนึงว่าอั่น อันเที่ยวนี้อันเที่ยวนี้จะปลูกสองไร่ก่อนเที่ยวหน้าจะลงจักสี่ห้าไร่ถ้าถ้าจะลงสี่ห้าไร่ระบบน้ำต้องได้นะ
หมกป่า
ผมต้องเข้าไปเบิ่งระบบน้ำก่อนถ้าระบบน้ำบ่บ่ได้ผมก็บ่ให้เฮ็ด คือให้เฮ็ด
ขาดน้ำบ่ได้แต่ว่าก็บ่มามักน้ำหลายแบบพริก
แม่น
เน่า
โอ้ยเว้ย
แล้วความ
มากินข้าวห้องปะเนี่ย
เดี๋ยวเขาเสือพอดีได้ตากแดดเขารับแดดนี่แดดแดดนี่ได้นะคะ
โอ้มันมันอันนี้แล้วแม่มันอันอิหยังก็มันแห้งแล้วแม่
มกแต่มาขึ้นพุ่นเนาะ
นี่ไปอุ่นเลยนะ
อย่ามันเสียเลย
เออตามมันไป
มกอย่างบุ
มันบ่เสียดีขึ้นแล้วหมกป่า
ปลา
ปลาอย่างวะ
ปลาสบายปลาสบาย
ดีว่าเราซื้อมา
เอาลงมาวีมา
เรื่องอะไรอุ่นนะวะ ขึ้นนะ
เอาเขาไปให้เขาอุ่นให้
อุ่นจักหน่อยก่อนว่ามันอุ่นจะบาดนะ ผู้อุ่นหย่อนโอ้
เว้ยมันต้องอยู่ก่อนอยู่
ท่านได้ห่อนหย่อนอยู่
ข้างสูงพอเลย
บ่ลงต่ำจ้ะ
เพื่อคนแบบไหน
แกงอีหยังก่อน
ปอม
ป้อมอืม
โอเค
ไป
บ่กินไก่ก็กินผักไปซะ
เขาล่ำน้ำกินก่อนโอ้เขาล่ำตอนกินน้ำ
อยู่นำกันเหรอยาย
ซ้อมตอนกินน้ำ
บ่กินไก่เนาะ
เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงเขาว่า
นั่นแหละ บ่กินแกงไก่น่ะ
ในน้ำมัน
เอาเว้ยเป็นลมไม่แรกแล้ว กินข้าวก็บ่ได้บาดนี้
ไม่ออกนานป่ะวะ
บาดเถอะ
หมูหลายหัวเลยบ่เนี่ย
เออ
มาหายายสิได้ฟ้าวไปเบิ่งน้ำ
ทางลงแม่
โอ้เป็นชั่วโมงพุ่นละมันจังสิขึ้นให้เจ้า
นั่งลงจังไดคนจริงๆ
สามชั่วโมงพุ่นยังสิขึ้น
ห้องไปเบิ่งเสื้อน้ำมันบ่เสื้อน้ำมันฮ้อนทั้งพุ่น เฮ็ดบ่ได้ก็เอิ้นหมู่จ้ะ
ยายจูดเฟี้ยงแล้วเหรอบ่
ไปเบิ่ง อยู่ได้สองไห้นี่เมื่อคืนนี่หลานก็นอนเหียไปนำ นั่นย่านหาบ่กันบ่เห็น
มันแย่บ่บัดนี้
นอนนอนเล่นอยู่นี่ล่ะนอนเบิ่งดาวเพิ่นว่าเบิ่งดาวที่มันสิหลับอีหลี
ผู้ใดเอาครับพี่
เอิ้นก็บ่ปากกับฟิว ให้หยังฟิว ไฟมันก็บ่ให้มันหุงเด้บัดนี้ ยามไฟหมอบแหลมันก็บ่เห็นมันเนาะ นอนเบิ่งดาวอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
อืมงั้น
อยากนอน
ใช่ถึงหน้าเจ้าอุทัยญี่ปุ่นเลยบ่ไอ้คือยี่บีบ่
โอ้ยแอนบักอย่างดีเฮียนหลังนึงล่ะ
มุ่งอย่างมุ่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 งอย่างห่างมุ่งงานนี่บ่
มุงหญ้าครึ่งหนึงมุงสังกะสีครึ่งหนึง
หัว
มีกุญแจล็อกอย่างดีพุ่นแล้วเครื่องสูบน้ำดีกระทิมได้พุ่นได้ล่ะเอาเข้าห้องล็อกกุญแจไว้ ไปเบิ่งติล่ะไปเบิ่งกาบักพริก
แต่ว่าจักเดือนมันจะได้เก็บบ่
สามเดือนสั่นเขาบ่า
ใส่น้ำหลายไปเลยบ่เนี่ย
หลายเติบ
น้ำพ่ออยู่บ่ได้
อ๋อ
น้ำอ่างเรือหลายเกิน
มันบ่ได้ เรื่องอะไร
อ๋อ น้ำเต็มอ่างอยู่
สูบมาใส่สระไว้น่ะ โอ้ยสัวเขาเจ้าสิประกาศให้เซาสูบ
โอ้ยยังมีประกาศก็ประกาศ
อ่าจะหด สามเดือนระยะเวลาการเก็บเกี่ยวมันก็แค่สามเดือนมันบ่ได้โดนซ้ำเฮ็ดข้าวเดะล่ะ
บ่มีความแน่นอนทุกอย่างเนาะมันก็ได้ เฮ็ดเสี่ยงทุกอย่างอ่ะนะ ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้
บางคนก็ยังเฮ็ดนาได้อยู่เนาะแม่นบ่เขาเฮ็ดบ่นาปัง
เฮ็ด
เอ๊ะเขาเจ้าก็ไถอยู่หั่น
เบิดแบบมัน เฮ็ดแล้วก็เขาอีก
เฮ็ดเบิดคือเก่า
บักขมิ้นวานมือ น้ำสิพอบ่ล่ะบ่ฮู้แล้ว
เพิ่งเกิดไปหาเด้
เฮ็ดไว้แต่กินบ่มีข้าวกิน
เออสาดปูยาวทั้งที่
เอา
ทงนี้ก็
แม่เบ
กินกิน
บ่ได้ท
บีมานั่ง
กินกิน
งนั้นก็สิได้จับจักสอบ
พี่ก็ได้จ้ะ
เอาต้องเขาไหม
อาจารย์ว่าตาแรง
อืม
ตรงไหน
จกจกไป
ทงบุญ
จกขึ้นฝาไปยาย
ทงเคยได้หลาย
น้าเขาบอกเขามี
อ๋อเพิ่นส่วนเพิ่นเสือมาเล่นหน้ากันหน้าเป่าแค้นฟังกันหน้าป่ะ
มาเด้อบัดนี้ ขอกินน้ำบ่มีหมอลำเลย
ฮะ
บ่มีหมอลำลำบ่เป็น
ลองเอาเองตัว
มามามาลำเพลงร้องคู่
โอ้แต่หมอลำเนี่ยยังลำบ่ใส่บ่เป็นเนาะมันบ่แม่นแคน
เพิ่นยังคือเสือเพิ่นไปเข้าเป่าแค้นได้บ่
ได้
โอ้สิส่วนมันมาเล่นอยู่นี่ก็น่าว่าเดี๋ยว
บอกแขนมันมวนจ้ะ
ซื้อเหล้าสู่กินโลด
ซื้อเอาสู้กินนี่สิให้เพิ่นเป่าแค้นให้ฟังไหม
แจ๋วโลดแล้วลองเบิ่งซั่นแหล้ว
แต่ว่าซื้อเรา
บ่สิถามเรื่องเก่าเรื่องหลังเพิ่นนะเออมาจังใดมาอยู่พี่ถนะผู้เฒ่าผู้แก่นะ
อื ม อืม
บันทึกไว้ซั่นดอกว่าจักหน่อยเพิ่นสิเป่าบ่ได้
มาอยู่
บ่ได้ล่ะจักหน่อย
ได้เบิดคนนี้สุด
เว้ยจักหน่อยเฒ่าเนาะ
ตอนนี้ เราได้เบิดคำเว้าเรานี่โอ้ยเจ้าฟังแล้วเจ้าสิอึ้งทึ่งแฮ่งฟังใหม่ๆนี่
ถามเรื่องเก่าเราได้เบิด
เพิ่นอยู่บ้านนี่เนาะ
อยู่
โอ้ยมื้ออื่นก่อนมื้อก่อนข้อยสิเฮ็ดขนมเส้นแล้ว <laughs>
ย่างได้ไปได้แล้ว ปั๊มหัวใจขึ้นสามเที่ยแม่ผู้เฒ่าแม่บ่เคยมีเด้เขาเจ้าว่าหมอว่าบ่เคยพ้อ
โอ้
สาธุ
ตายขึ้น ช็อกไปแล้วปั๊มหัวใจขึ้น
เราก็สิเป่าเมียเรา
เขาว่าหมอว่าเป็นเคสแรก ที่หมอเห็น โอ้
ว่าแต่ว่าเนี่ย
ยายพูดมา
น้องมันเอิ้นแต่ว่า
พักเกษตรนะ
พ่อใหญ่บุญกับพ่อใหญ่เสือมันอยู่นำกันก็สิคักเนาะ
ไม่ได้
เป็นหยัง
ขัดกัน
อ๋อคือว่า
ผู้เก่งต่อเก่ง พยาบุญแล้วก็เก่ง
จึงตัวเกิง
พยาเสือแล้วก็เก่ง
<laughs> อืม
มันขัดกัน
อืม
ต้องอยู่คนละหม้อง
อืม
ต้องอยู่คนละงาน
อืม แม่นอีเตี่ย
เพิ่นบ่ไหวแล้วเพิ่นบุญคันแม่นเพิ่นไหวนี่เจ้าก็อยากหัวดอกเว้ยเห็นบ่ซัด
อืม
ว่าเคยบันทึกวิดีโอเพิ่นไว้นะเบิ่งยามยามเพิ่นบ่อยู่ ยามบ่อยู่ก็สิว่ามาเบิ่งเออสิคักได้ล่ะมันก็เคยอ่านไว้บ่
อืม
ตายไปแล้วบ่เห็นเด้ เออเราสู่ขวัญนั่นสู่ขวัญนี่เราบ่ได้เราเราลองไว้เนาะบ่ได้ใส่หนังสือเนาะ
เราเว้า บ่ได้ใส่เลยเราบ่ได้ใส่เลยล่ะ
บ่ได้ใส่หนังสือเลยน่ะ
บ่ได้อ่านเลยหนังสือ
เพิ่นเว้ามันจะได้บุญได้บุญเว้าอันนี้
ฝอยคักฝอยแน่ติอิหยังสิ บ่ได้เว้าให้จมอิหยังเดะล่ะ
ถ้าเว้ามันก็บ่ยินน่ะเนาะ ถ้าเว้ากันมันก็บ่ยินน่ะเนาะ
สิก็ว่าจม
มันบ่แม่นว่าบ่ได้ยินโทรศัพท์บีไปบีไปฮอดโรงงานบีก็ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เพราะว่าบีสิฟังเพิ่นเว้า
ไม่ใช่โทรไปวังก่อนวังหมูโตขี่รถมานี่
แล้วก็บ่ได้เปิดแหม
กะลำไก่เนาะ
เอ้ย อะตะอี
แต่ว่ากินแต่น้ำกับผักกาด
เฮ้ยดึงดึง
กะลำไก่
ดึง
เด้อกินข้าวเด้อ
โอ้เสียดายเขากี้ได้วะ
มันแข็งโพดใจ
บ่มันพอมันแมงวันตอมโพดมันมันกินได้อยู่มันแบบแมงวันตอม
คือพากระเป๋าไปแต่ได้เงินหลายเลยวะ
กิ๊ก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 
ที่สู้ลูก
ผ่ามันได้เอาผ่ามันมาดู เอาผ่ามาให้นะ
แก้มไปใส่ก็บ่เห็นแก้ม
เอาผ่ามาห่อขามันนะเดี๋ยวมันติดไฟ
ไม่ต้องแย่งนอนนะไม่ให้นอน
รถไม่ดูดเขาแล้วบ่
อะไร
นั่นเดี๋ยวเขาดูดของยายเลยดูดของยายของ
บอกว่านอน
โอ้ยายผ่องมันเจ้าเขา
กิ๊กกี้
ละเขามัน
บ่ได้นอนก่อน
เขามันงามอยู่ว่าแต่ว่า
ตาน่ะ
ยายสิได้ซื้ออยู่อุ้ยจากยายหอมอีกยายหอมก็สิใส่อยู่แม่นติ
สิไปใส่ยาย
ไปนะ
ไปนะ
ไปเบิ่งน้ำเบิ่งท่าก่อน
ไปหน้าอีกแล้ว
จ้าบอกพี่ก่อนเด้อ
ตาเลยนอนเลย
เอาบอกไปเบิ่งเอาแม่
กิ๊กกี้ กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ ตำบักหุ่ง
ไปเดี๋ยวนี้
นั่นอูปลาไหม มกหมอปลาเมื่อวานนี่ไหมแซ่บคัก
เฮ้ยมันสิได้เว้าความกันได้บอกกันกินปลานี่
เป็นหยัง
เบียร์
เขาเบียร์อะไร
เขาเป็นคนหามา
เขาเป็นคนมาหาไม่กินเขากินซุมื้อ
เมื่อวานนี่แซ่บคักจังวะ
ไปหากินยา
ทำไมไม่ต้มเนี่ยทำไมไม่ต้มมาบ้า
มาย้ำยาก
ทำไมมาไม่ต้มมาม่า
เดี๋ยวเย็นยายจะต้มให้กิน
เคยกินได้
ค่ะตอนเย็นนะคะ
ไม่ได้ตอนเด็กหรอก
ตอนเย็นเถอะตอนนี้หนูกินขนมไปสองห่อแล้ว
บ๊ายบายเพลงหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยิ้มมา
บ๊ายบาย
<laughs>
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้ยน้อยๆก็พาไปเที่ยวทั่วโลกประเทศไทย
เฮ้ยเขาก็อันนี้ตัวใหญ่
บ๊ายบาย
เขา
เย็นประกาศโทรมาอีกได้มือนั้นโทรมา
อ่าบรรยากาศคันคายรีสอร์ท อ่าในยามแลงเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วแล้วมันนี่ก็ เออเพิ่นก็สิมัดแล้วก็สิเตรียม อ่าเตรียมกองแล้วบัดนี้สิมากองใกล้ ซุ่มนี่ล่ะ เก็บเมียนออกกัน เก็บเมียนบนนอนบนเศร้ากัน เห็นบ่ พี่น้องเห็นเนาะ ก็นอนสบายดีนะ กางมุ้งกางหยังแล้วก็โอโอเคเลย สบาย อากาศยามแลงมาให้เบิง อยู่ที่เชียงคำคือเก่าเนาะ อยู่ที่เชียงคำคือเก่า บรรยากาศดีอยู่ เอ่อเย็นๆมากมันก็สิ แรงๆมากมันก็สิเริ่มเย็นๆเนาะ แต่ว่ายามเว้นนี่ฮ้อนฮ้อน แต่ก็ฮ้อนบ่หลายดอกลมวีวีอยู่ อยู่นี่มันอยู่ใกล้กกไม้นำก็เลย เย็นสบายจักหน่อยเนาะ เอ้ย เพียงน้อยมาหาพ่อมา พี่หลาหน่อยพ่อนี่ ว้ายเจ้าของที่ข้านเหรอตัวนี้ มาเร็ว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  พี่หลาน้อยนี่อยู่ขั้นค่ายที่สอนห้องนี่ล่ะ โอ้ยคนนี่นะ คนน้อยนี่นะ คนน้อยนี่นะ คนน้อยอีพ่อนี่นะ ฮะ ฮะคนน้อยนี่ คนน้อยนี่นะ
ปัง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 หวาน
หืม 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 ลูกหลานนี่นะ ลูกหลานน้อยนี่นะ ม่วนบ่ลูกหืม อีหลามาเล่นท้องนาม่วนบ่ ฮะ อีหลาเล่นท้องนาม่วนบ่เห็นบ่พุ่นน่ะ หืม หืม
มานะกะ
แก้วเอ้ยแก้วมานี่มา แก้ว แก้วเอ้ย หนู หนูเอ้ย หนู
เสร็จแล้ว
มา
อะไรนะ
<laughs>
หิมะ
กิกิ
ลูกปั้นหิมะ
กิกิ กิกิ
หิมะ
เฮ้ย
หิมะ
คนน้อยนี่เนี่ย คนน้อยนี่นะ คนน้อยนี่นะคนน้อย คนน้อยเอ้ย
หิมะ
คนน้อยเอ้ยคนน้อย
หออี
คนน้อย คนน้อยนี่
หิ
โอ้ยคนน้อยฮะนี่
เสือ
คนน้อยนี่นะ
ตุ๊กตาหิมะ
อืม
หิมะ
อืม
เอามาเทใส่ในนี้
อืม
เราจะได้
อืม
เราจะได้ขี้ตมเยอะๆไงเอามาเทใส่ในนี้
อืม
เราจะได้ขี้ตมไงเอามาไว้ในนี้
ปุ่นน่ะโอ้ยอยากเว้าอิหยัง
เทได้
ยามแจ๊ะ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 อยู่พุ่นน่ะ คนนี่
ทำให้ หนักว่าเนี่ย
แพงน้อย
โอ้โห
แพงน้อยเอ้ยพุ่นน่ะเล่นมุงแล้วบัดนี้ มุง
ตมเย็นจังเลย ที่ตมเย็นจังเลย ว้าตายแล้ว
ไปเล่นกับเขาบ่ไปเล่นข้างนอกกับเขาบ่
แล้ว
จะพอไปท่าไปเล่นข้างนอกกับหมู่ไป ทำอะไรจ้าเด็กๆทำอะไรจ้า โอ้ยเล่นของเล่น เล่นเฮียนน้อยเหรอ เล่นเฮียนน้อยใช่ไหม
ตายว่าตายไม่เอาไม่ไม่เอา
แก้วไปเล่นกับเขาบ่แก้ว
ไม่ไม่เอาไม่เอา
หนูเล่นกับเขาบ่
มาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ เราต้องเอามาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้
หืม พุ่นน่ะ
พี่การเราต้องเอามาปั้นเป็นรูปอะไรก็ได้ตามใจชอบ
เบิ่ง
อย่ามาสบาย
หืม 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 หืม
เดี๋ยวอย่าสะบัดห้ามสะบัดนะเดี๋ยวมันจะถูกเพื่อนบดบดบดแล้วก็บด
เฮ็ดหยังนี่นาย ทำอะไรจ๊ะ
ทำอะไรก็ได้ จะกระพิวปั้นขี้หมาเหรอเนี่ย
แม่นขายหยังล่ะนี่
มันขี้หมา
ฮะ
กระพิวจะปั้นรูปตุ๊กตา
ขายหยัง
ตุ๊กตา
พูดนะคันคายรีสอร์ทเฮา
รีสอร์ทคันกาย
รีสอร์ทคันคาย
ถูกแล้ว
นอนอุ่นนอนอุ่นบ่ กาฟิล
ฮะ
ตอนเย็นนี้มานอนไหม มานอนบ่
อยากนอนอยู่
มานอนเด้อมานอนนำกันเด้อ แม่บ่ให้มาติ
มันไม่ให้มา มันก็ต้องเนื้อสองคน
อืม
หมูอันนี้คือหมู มามานี่มานี่
วงกลมละวง
คนละวงก็มันใหญ่วงคนละวงอันนี้มันอันเล็กเกินไป จะจัดการมันครับ
ไปไปนอนกันค่ายเฮาดีกว่า ท่านได้เก็บเมียนอยู่ นอนกันค่ายรีสอร์ทเราดีกว่าเนาะ แก้วเนาะ อืม อืม
นี่ก็พี่จะทำตามอันเดี๋ยวมันจะเป็นแมว
นี่ล่ะยำหยัง
อย่าอย่า
หือ
เอามาเป็น
มาหาพ่อมาเออ
นี่ไงสวยไหมล่ะ
เออคนหน่อยนี่ ลุกได้บ่ลูก หนูจะข้านเหรอเด้นี่
ตั้มลงไป
หนูจะข้านเหรอเด้นี่ แพงขวัญ
เห็นไหมไม่ตอนช้างเล้ยเห็นไหม
แพงขวัญเอ ย เอา ลุกขึ้นดู
ว้า ย
เฮ้ยหลานจะข้านแล้ว หลาข้านมาหาพ่อมา ข้านมา คนน่ะ ข้านละเพิ่น ข้านมาหกเดือนเนาะอันนี้หกเดือนได้นี่
ไปเดินมาให้หน่อย
หกเดือน ข้านแล้ว
เดินเองสิมาแชทกัน
พุ่น ข้านมาแล้ว แพงขวัญ
กันกัน
แพงขวัญเอ้ย แพงขวัญน้อย
เติม
หืม อีหลานี่ อีหลาน้อยนี่พุ่นน่ะ
มาตาย
สิเว้าเลยติ หืม
ไว้สวัสดีสวัสดีนะเลย
หืม หืม
ที่ของอันนี้ไม่ใส่
เย็นดีแต่ละลมวีวีเลยเฮา
อย่าเอาปัญหาเด้อ
พุ่นน่ะ โอ้ยลมเลย <laughs> เอ้า
น้องน้องฮะเอาของกินมาให้ป่ะเพื่อน
เมื่อกี้ก็พี่ว่าอะไรเหรอ
เหรอ ได้ยังกิน
ทมตำหมูล่าง
ไฟ
ม่วนบ่
ม้วน
ม่วนหลายบ่
ยาย เอามากันพี่เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว มันไม่ work เลย ไม่มัน work เลยโอ๊ย
ไม่เวิร์กเลยว่าซั่น
ไปอย่างเดียว ถูกกันนั้นอย่าง
<laughs> เฮ้ยจอย
ตากับคิวมาเดี๋ยวฉันเล่น ไม่เป็นไรแล้ว
อืม
ตาใครก็ต้อง
พักผ่อนกันหมดนี่เอ้ยเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อน
พ่อเราทำยังนะ ให้ยังไงกินนะพ่อเอาเลยเอาเลย
ลูกตัวนี้กะ
เอาไปชูลูกพอแหละไม่ต้องกินนะคะ
ตัวปิดนะ ปิดนะ
ที่ตรงไหน
หิวนะ
ดูดนม
ทำมาแล้ว
ลูกน้อยนี่ก็ปิดเนาะดูดนมทาแปลกคัก
มันเป็นขี้ต้มแม่พวกได้กินได้เนี่ย
หืม คนน้อยนี่
เนี่ย
นอนดูดนมจังสี่เนาะสูเนาะทาดูดนม
โอ้ยนะ
โคตรดอกเว้ย
ไปขี้ต้มโอ้
อืม
โอกิบ่ได้มันพอแล้วเนี่ย
อืม
โอ้เอาที่มันจริง
อืม
นี่
แดด
พ่อ
หืม
เอาให้หมู เขาอยากได้เขาอยากได้ด้วย ได้เงินเยอะแล้วหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้ว ทำไมไม่กินเนื้อบอลของเขาเลยกินของเขา